สวัสดีคุณผู้ชมค่ะ วันนี้นะคะ วันที่ 10 พฤษภาคม สมาชิกวุฒิสภาที่ได้รับการแต่งตั้งจากคณะรักษาความสงบแห่งชาตินะคะ ก็ครบวาระลงเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ในวันพรุ่งนี้วันที่ 11 พฤษภาคมก็จะพ้นวาระนะคะ แต่ว่ากฎหมายเนี่ยก็กำหนดเอาไว้ว่าจะต้องรักษาการต่อไปจนกว่าจะมีสมาชิกวุฒิสภาชุดใหม่ค่ะ ขณะเดียวกันค่ะ ตอนนี้หลายภาคส่วนก็เริ่มเคลื่อนไหวนะคะ เปิดตัวเตรียมลงสมัครสวกันอย่างคึกคักเลยทีเดียวค่ะ แต่คุณผู้ชมคะไม่วายมีดราม่าค่ะ เนื่องจากว่าระเบียบของคณะกรรมการการเลือกตั้งนะคะกำหนดไว้ว่าผู้สมัครเนี่ยทำได้แค่แนะนำตัวในกลุ่มอาชีพ ในกลุ่มวิชาชีพนะคะ รวมถึงระบบการเลือกกันเองจาก 20 กลุ่มอาชีพด้วย แล้วก็ยังมีระเบียบอีกหลายข้อเลยค่ะ ที่ได้รับการวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักนะคะ ว่าเป็นกติกาที่แปลกใหม่สำหรับการเมือง ไม่เคยปรากฏขึ้นมาก่อนในประวัติศาสตร์ค่ะ ล่าสุดนะคะสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งก็ได้อนุญาตให้เจ้าของสื่ออิสระ อย่างเช่นยูทูบเบอร์เจ้าของเพจ Facebook หรือว่า TikTok นะคะ สามารถลงสมัครสวได้ เนื่องจากว่าไม่เข้าข่ายเป็นผู้ถือหุ้นสื่อมวลชนค่ะ วันนี้รายการอยากมีเรื่องคุยของเราได้รับเกียรติจากอาจารย์สมชัยศรีสุทธิยากร อดีตคณะกรรมการการเลือกตั้งจะมาร่วมพูดคุยนะคะ เกี่ยวกับการเลือกสวที่จะมีขึ้นกันค่ะ สวัสดีและยินดีต้อนรับอาจารย์สมชัยค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับคุณลูกตาลครับ
อาจารย์ค่ะ การเลือกสวครั้งนี้เนี่ยหลายคนมองว่ามันทั้งแปลกทั้งพิสดาร ระเบียบหลายๆข้อก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์หนักมาก ไม่ว่าจะเป็นการที่ต้องจ่ายค่าสมัคร 2,500 บาท การเลือกกันเองในกลุ่มอาชีพ แล้วก็รวมถึงข้อห้ามเรื่องการแนะนำตัวต่างๆ อาจารย์มองการเลือกสวครั้งนี้ยังไงคะ มันแปลกมันพิสดารไหมคะ
ผมใช้คำว่ามันเป็นการออกแบบใหม่อีกครั้งหนึ่ง หลังจากที่เราทดลองหลายๆแบบแล้ว เราก็ยังรู้สึกว่าไม่พอใจ แต่คำว่าไม่พอใจนี่ไม่รู้ใครไม่พอใจนะ เพราะประชาชนเองก็ไม่ได้แสดงออกว่าพอใจหรือไม่พอใจอย่างไรนะครับ
ค่ะ
เริ่มต้นอย่างนี้ครับว่าเอาตั้งแต่ถ้าย้อนไปไม่นานแล้วกันนะสักไม่เกิน30ปีกันแล้วกันนะฮะเพราะว่าเดี๋ยวถ้าย้อนไปมากกว่านั้นหลายคนอาจจะรู้สึกว่าตัวเองยังไม่เกิดเลย
ค่ะ
คือ สักปี 2540 เนี่ย เราเริ่มที่จะให้มีสวมาจากการเลือกตั้งทั้งหมดนะฮะอันนี้ตามรัฐธรรมนูญปี 2540 เพราะฉะนั้นสวก็จะมาจากการเลือกตั้งในแต่ละจังหวัดนะจังหวัดหนึ่งอาจจะจำนวนสวไม่เท่ากันนะฮะแล้วเอาคะแนนของคนที่ได้คะแนนสูงที่สุดเรียงลงไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็จนกระทั่งครบจำนวนสวของแต่ละจังหวัดไป อันนั้นก็เป็นรูปแบบการเลือกตั้ง ซึ่งหลังจากใช้รูปแบบนี้แล้วเนี่ยผลที่เกิดขึ้นก็คือว่า คนซึ่งมาเป็นสวจำนวนหนึ่งเนี่ยเขาก็ต้องไปอาศัยเรียกว่าบารมีและอาศัยสิ่งที่เป็น เรื่องของการที่ ขอให้ทางฝ่ายการเมืองเข้ามาช่วยนะครับในการที่จะสนับสนุนในการหาเสียงอย่างนี้เป็นต้นนะครับมันก็เลยทำให้ในส่วนของการได้มาเนี่ย หลายคนก็ไปนินทากันว่าเป็นสภาผัวเมียหรือเปล่าอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับก็เลยอาจจะรู้สึกไม่ค่อยดีก็เลยเปลี่ยนใหม่ พอปี 2550 เนี่ยก็เป็นเรื่องของการที่ว่า เลือกตั้งครึ่งหนึ่งแล้วอีกครึ่งหนึ่งก็มาจากการสรรหานะครับ แล้วปี 50 นะฮะเลือกตั้ง 77 คนขอโทษ 76 คนจาก 76 จังหวัด แล้วก็สรรหาอีก 74 คน ก็เกิดปัญหาตามมาอีกบอกเกิดมันไม่เข้ากันนะครับคือหมายความว่า คนซึ่งมาจากระบบการเลือกตั้งก็จะบอกว่าฉันเป็นแบบหนึ่งฉันมาจากประชาชนอีกฝ่ายหนึ่งก็บอกว่าฉันเป็นคนที่มีคุณวุฒิเขาสรรหามาก็เกิดการทำงานที่ไม่เข้าเป็นเนื้อเดียวกันเรียกเป็นปลาสองน้ำนะครับอันนี้ก็เป็นปัญหาที่เกิดขึ้น พอมาปี 60 เนี่ยเราก็มาเปลี่ยนรูปแบบใหม่อีกครั้งหนึ่งมาเป็นการเลือกกันเองในหมู่ของผู้สมัครนะครับแล้วก็แบ่งเป็น 20 กลุ่มอาชีพ นะครับโดยหวังว่าสวที่ได้เนี่ย1ก็จะปลอดจากการเมืองละ2ก็มีความเป็นกลางเป็นอิสระละ3ก็จะมีการสะท้อนถึงความเป็นตัวแทนของกลุ่มอาชีพต่างๆทำให้สมาชิกวุฒิสภาเนี้ยมีความหลากหลายนะครับแล้วก็สามารถที่จะทำงานในการที่จะกลั่นกรองกฎหมายก็ดี ในการที่จะ ทำหน้าที่ในการที่จะ ทางด้านการที่จะเลือกสรรองค์กรอิสระต่างๆเนี่ย ก็ทำหน้าที่ด้วยความเป็นกลางอย่างเป็นต้น ผมก็เลยใช้คำว่า
ขออนุญาตคั่นนิดหนึ่งนะคะ เสียงไมค์มันซ่าๆค่ะอาจารย์ค่ะ
ครับเดี๋ยวผมไม่ใช้ไมค์ดีกว่าไหม
เดี๋ยวลองดูค่ะ
ครับครับเอาออกเลยนะฮะ
ได้ค่ะ สักครู่นะคะท่านผู้ชมพอดีเหมือนมีขัดข้องทางเทคนิคนิดหน่อยเสียงที่ได้ยินมันจะแบบเหมือนมีซ่าๆเดี๋ยวเรารออาจารย์ลองถอดหูฟังแล้วก็ลองเข้ามาใหม่ดูนะคะวันนี้เรามาพูดคุยเกี่ยวกับการเลือกสวกันค่ะเพราะว่าวันนี้10พฤษภาคมนะคะสวชุดที่แต่งตั้งจากคสช.ก็หมดวาระลงเป็นที่เรียบร้อยแล้วซึ่งในการเลือกสวครั้งนี้เนี่ยก็ได้รับการวิพากษ์วิจารณ์ค่อนข้างเยอะนะคะไม่ว่าจะเป็นส่วนใหญ่ก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องระเบียบของกกต.ในการเลือกสวการที่สวเนี่ยจะต้องเลือกกันเองในกลุ่มอาชีพ 20 กลุ่มนะคะรวมถึงข้อห้ามเรื่องการแนะนำตัวต่างๆเนี่ยหลายคนก็มองว่าเอ๊ะมันเป็นการจำกัดสิทธิ์ของ ตัวผู้สมัครเองรวมถึงประชาชนหรือเปล่า เพราะว่าดูไม่ค่อยได้มีส่วนร่วมเกี่ยวกับการเลือกสวครั้งนี้เลย อาจารย์กลับมาแล้วค่ะ สักครู่นะคะท่านผู้ชม ค่ะอาจารย์
โอเคครับดีขึ้นไหมครับ
โอเค เสียงหายแล้วค่ะ หายซ่าแล้ว
โอเคครับได้ครับ
โอเค ต่อเลยค่ะ
ครับก็บอกว่า
อา
รูปแบบดังกล่าวเนี่ยก็เป็นรูปแบบที่ทดลองใหม่ ซึ่งเราก็ยังไม่มั่นใจนะครับว่าผลที่ได้ท้ายสุดเนี้ยจะได้สวที่มาจากกลุ่มอาชีพต่างๆนะครับแล้วก็มีความเป็นกลาง ปลอดจากการเมืองหรือไม่นะครับเพราะว่าภายใต้กติกาที่ออกแบบใหม่เนี่ยก็ต้องบอกว่า เมื่อมีคนคิด ก็มีคนแก้ คำว่าคนแก้คือหมายความว่าคุณจะออกแบบมายังไงก็แล้วแต่นะฮะ มันก็สามารถที่จะเรียกว่า หาทางเลี่ยงหาทางที่จะเอาชนะกติกาดังกล่าวหาทางที่จะใช้วิธีการที่ ไม่ถูกต้องตามกฎหมายอ่ะแต่ว่าท้ายที่สุดเนี้ยก็อาจจะทำให้ตัวเองพรรคพวกตัวเองเนี้ยสามารถผ่านการคัดเลือกเข้าไปได้อันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องของการที่ คนซึ่งคิดอาจจะพยายามออกแบบเพื่อป้องกัน แต่คนที่พยายามจะหาทางออกหาทางเลี่ยงเขาก็มีวิธีการในการที่จะหาวิธีการในการที่จะแก้ไขได้ครับ
ค่ะ อาจารย์ค่ะ แล้วระเบียบแบบเนี้ยที่ทางกกต.เองเขาก็มองว่ามันจะช่วยในเรื่องของความเป็นธรรมมากขึ้น มีความเป็นอิสระอย่างเงี้ย มันอิสระจริงไหมคะ มันเป็นธรรมจริงไหมจากระเบียบลักษณะนี้
คือถามว่าเป็นธรรมไหมอิสระไหม คือท้ายที่สุดเนี่ยมันจะไปสู่สิ่งที่เรียกว่า คนเลือก ก็แทบจะไม่รู้จักกันเลยใช้ประโยคนี้ก็แล้วกันนะฮะ เพราะว่า หนึ่งคือห้ามหาเสียง นะพอห้ามหาเสียงปั๊บก็หมายความว่าการจะไปเป่าประกาศต่อบุคคลทั่วไปต่อสาธารณะว่าฉันสมัครสวนะท่านจะทำนู่นฉันจะทำนี่นะทำไม่ได้ นะครับเขาบอกให้แนะนำตัว ระหว่างผู้สมัครด้วยกัน เท่านั้นนะครับ บอกว่าจะทำเอกสาร A4 2 แผ่นก็ได้แต่ต้องแจกระหว่างผู้สมัคร จะโฆษณาในสื่อออนไลน์ก็ได้ อย่าเรียกแนะนำตัวไม่เรียกว่าโฆษณาแนะนำตัวในสื่อออนไลน์ก็ได้
ค่ะ
แต่ก็จะต้องทำในหมู่ผู้สมัครด้วยกันเท่านั้น มันก็เลยเกิดปัญหาตรงที่ว่า เราจะรู้จากผู้สมัครได้อย่างไร เราจะรู้ได้ไงว่าใครสมัครเราจะรู้ได้ไงว่าที่อยู่เขาอยู่ที่ไหนจะติดต่อเขาได้อย่างไร
อืม
มันก็เลยทำให้กระบวนการในการเลือกเนี่ย
ค่ะ
คนที่เลือกทั้งหลายเนี่ยแทบจะไม่มีโอกาสได้รู้จักผู้สมัครด้วยกันเลยนะครับ จะรู้จากอะไรครับจะรู้จากเอกสาร ที่กกต.เนี่ยเขาจะแจกให้กับผู้สมัครแต่ละรายประมาณสัก3วันก่อนวันเลือกนะครับก็คือเอกสารที่เรียกว่าเอกสารแนะนำตัวซึ่งในนั้นก็จะกล่าวถึงสิ่งที่เป็น ประวัติการศึกษา3บรรทัดนะครับแล้วก็ ประสบการณ์การทำงานเนี่ย5บรรทัดเท่านั้นเอง ก็ถือว่าเป็นการให้ข้อมูลที่น้อยเกินไปแล้วก็อาจจะทำให้การเลือกดังกล่าวเนี่ยเป็นการเลือกที่ผมเรียกว่า
อืม
มีข้อมูลประกอบการเลือกการตัดสินใจที่น้อยมาก เราก็อาจจะไม่รู้นะครับว่าท้ายสุดแล้วเนี่ยผลที่ได้เนี่ยสวจะมีหน้าตาอย่างไรจากการที่คนเลือกด้วยกันเองเนี่ยรู้จักกันเพียงแค่5บรรทัดครับ
ค่ะแล้วไอ้ข้อจำกัดในเรื่องการแนะนำตัวก็ดีหรือว่าการที่ให้เลือกเฉพาะในกลุ่มอาชีพอย่างเงี้ยค่ะมันเป็นการจำกัดสิทธิ์ทั้งตัวผู้สมัครเองรวมถึงประชาชนไหมคะเพราะก็รู้สึกว่าไม่ได้เข้ามามีส่วนร่วมในการเลือกสวเลย
คือแน่นอนครับว่าประชาชนไม่ได้เลือกนะเนื่องจากว่าการกติกาเนี่ยตั้งแต่ในรัฐธรรมนูญแล้วเนี่ยบอกว่าสวเนี่ยจะมาจากการเลือกกันเอง ระหว่างผู้สมัครด้วยกันนะครับดังนั้นก็ประชาชนก็ออกจากสมการนี้ไป ตอนนี้ใครเป็นผู้สมัครก็ต้องเตรียมหลักฐานต่างๆไปต้องตรวจสอบคุณสมบัติของตัวเองว่าครบไม่ครบนะฮะเสร็จแล้วก็ต้องเตรียมเงิน 2,500 ก็เลยเกิดประโยชน์ที่บอกว่าคุณมีสิทธิ์เลือกแต่คุณต้องจ่ายเงินก่อน 2,500 นะฮะคุณต้องอายุ 40 ปีขึ้นไปคุณต้องไม่มีลักษณะต้องห้ามต่างๆมีคุณสมบัติครบถ้วนนะครับจึงจะสามารถสมัครได้ถึงจะสามารถมีสิทธิ์ในการเลือกได้ ประชาชนก็จะหลุดออกไปจากสมการนี้ครับ การเลือกก็จะเป็นการเลือกกันเองระหว่างผู้สมัครด้วยกันเท่านั้นครับ
อืม ค่ะหลายคนก็ไม่เข้าใจเหมือนกันเนาะว่าแล้วทำไมถึงทำแบบเลือกสสไม่ได้ที่ประชาชนก็มีสิทธิ์เลือกด้วย
มันไม่ใช่ระบบเลือกตั้งครับ คือถ้าเป็นระบบเลือกตั้งเนี่ยก็เป็นเรื่องที่ประชาชนจะมีสิทธิ์ในการที่จะร่วมในการเลือกได้ใช่ไหมครับแต่ว่านี่เป็นระบบการเลือกกันเอง
อืม
มันก็ต้องมีผู้สมัครนี่เขาออกแบบมาแบบนี้นะครับ
อืม ค่ะ ก็เป็นเรื่องของการออกแบบระบบตั้งแต่แรก ที่จะต้องที่ประชาชนไม่สามารถเลือกได้แบบการเลือกสส ค่ะทีนี้เห็นล่าสุดทางกกตเขาให้บรรดาเจ้าของสื่ออิสระอะค่ะอย่างเช่นยูทูบเบอร์เจ้าของเพจเฟซบุ๊ก TikTok อย่างเงี้ยสามารถลงสมัครสวได้อันนี้มันจะเป็นเหมือนกันที่แบบว่าได้เปรียบเสียเปรียบกันหรือเปล่าคะ
อันนี้เป็นการเปลี่ยนเป็นการตีความ ในเรื่องของคุณสมบัตินะครับลักษณะต้องห้ามแค่นั้นเองครับว่า ในลักษณะต้องห้ามเนี่ยเขาห้ามผู้ประกอบกิจการสื่อ นะครับในการที่จะลงสมัครไม่ว่าจะเป็นสสหรือสวก็แล้วแต่ นะครับเราก็จะเห็นว่าในอดีตที่ผ่านมาแล้วก็ถกเถียงเรื่องนี้เยอะแหละ นะอย่างเคสของธนาธรเนี่ย ก็จะมีถือหุ้นสื่อหนังสือแฟชั่นเล่มหนึ่งก็โดนตีความหมายว่าเป็นเจ้าของสื่อก็ถูกตัดสิทธิทางการเมืองไปถูกให้พ้นจากตำแหน่งหน้าที่ไปใช่ไหมครับ
ค่ะ
แล้วก็ในกรณีของอีกหลายๆคนนะฮะกรณีของพิธาเองก็เป็นประเด็นถกเถียงกันนะครับว่า ITV เป็นสื่อหรือไม่ใช่ไหมเพราะถือหุ้นสื่อ ITV นะแต่ ITV ไม่ประกอบกิจการมาเป็น10ปีแล้วท้ายสุดศาลก็บอกว่า ไอทีวีไม่เป็นสื่อนะเนื่องจากว่าไม่ได้ประกอบกิจการมาเป็นเวลานาน เพราะนั้นประเด็นของเรื่องของลักษณะต้องห้ามเนี่ยจึงเป็นประเด็นที่ถูกถกเถียงมาโดยตลอดตราบใดก็ตามที่มันยังอยู่ในรัฐธรรมนูญนะครับว่าเป็นลักษณะต้องห้ามว่าคนที่สมัครสสหรือสมัครสวก็ตามเนี่ยห้าม เป็นผู้ถือหุ้นสื่อหรือห้ามประกอบกิจการสื่อเพราะถ้าหากว่าประกอบกิจการสื่อดังกล่าวเนี่ยก็อาจจะใช้สื่อดังกล่าวเนี่ยในการเอื้อประโยชน์แก่ตัวเองพรรคการเมืองของตัวเองนะฮะได้นะครับซึ่งอันนี้ก็เป็นการตีความว่าถ้าคุณเป็นสื่ออิสระนะที่ทำสื่อด้วยตัวของคุณเองเนี่ยคุณไม่ถือว่าเป็นสื่อคุณสามารถสมัครได้ แต่ถามว่าคุณจะสามารถใช้สื่อดังกล่าวเพื่อทำให้ตัวเองได้เปรียบได้หรือไม่คำตอบคือไม่ได้นะครับคือถึงแม้คุณจะเป็นเจ้าของ YouTube ช่อง YouTube ก็ตามที่เป็นของส่วนตัว เป็นคนทำมีช่อง อะไรก็แล้วแต่นะที่เป็น ช่องส่วนตัวของคุณมีเพจของคุณในการที่จะเผยแพร่นะครับมีคนติดตามจำนวนมากอะไรก็แล้วแต่เนี่ย แต่ว่า หลังจากที่มีกฤษฎีกาแล้วนะครับซึ่งเราคาดว่าน่าจะมีกฤษฎีกาออกจากหลังจากวันนี้สักประมาณวันสองวันเนี้ยน่าจะมีกฤษฎีกาออกมานะครับ คนซึ่ง ประกอบกิจการเหล่านี้ ก็ไม่สามารถใช้สื่อที่อยู่ในมือของตัวเองเนี่ย ในการที่จะทำให้เกิดความได้เปรียบในการเลือกได้นะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องเตือนไว้ก่อนครับว่าถึงแม้ท่านจะเป็นเจ้าของช่องต่างๆเหล่านี้ก็ตามนะฮะ ถึงแม้ท่านจะมีสิทธิ์ลงสมัครแต่ท่านก็ไม่มีสิทธิ์ครับในการที่จะใช้สื่อของท่านที่อยู่ในมือเนี่ยเพื่อสร้างความได้เปรียบนะครับ ก็
อืม
ความจริงเรื่องนี้กกต.ต้องพูดให้ชัดแต่กกต.ไปพูดครึ่งเดียวคือครึ่งของการที่ว่าสมัครได้แต่ครึ่งของการที่บอกว่าแล้วจะใช้สื่อดังกล่าวเนี่ย
ค่ะ
ในช่วงซึ่งมีกฤษฎีกาทำให้เกิดความได้เปรียบได้หรือไม่เนี่ยกกต.ต้องพูดให้ชัดนะครับว่าทำไม่ได้
อืมค่ะอาจารย์ค่ะแล้วจากระเบียบของกกตทั้งหลายที่ออกมาเนี่ยค่ะหลายคนเขาก็มีความกังวลว่ามันจะทำให้การรับรองสวชุดใหม่เนี่ยไม่ทันตามไทม์ไลน์ที่กำหนดหรือเปล่าเพราะว่ามันอาจจะมีเรื่องร้องเรียนมากทำให้ชุดเก่าเนี่ยยังคงอยู่รักษาการนานมันมีความเป็นไปได้ไหมคะอาจารย์
คือจริงๆแล้วนะฮะ อย่าไปกังวลเรื่องนั้น ก็มีอาจารย์หลายท่านนะครับที่พยายามจะบอกว่า ถ้าหากว่าเลือกแล้วเดี๋ยวจะมีคนประท้วงมีคนที่จะร้องคัดค้านต่างๆแล้วก็ทำให้ไม่สามารถประกาศผลได้แล้วก็ทำให้สวชุดปัจจุบันเนี้ยอยู่รักษาการกันไปนานๆเป็นปี คำตอบคือผมดูแล้วเป็นไปไม่ได้ครับ เพราะว่าการเลือกในแต่ละรอบแต่ละรอบเนี่ยมันก็ต้องมีผลออกมา
อืม
จนทั้งรอบสุดท้ายก็ต้องได้200คนออกมา และเมื่อได้200คนแล้วเนี่ยก็ต้องประกาศชื่อ200คนดังกล่าวเนี่ยว่าเป็นสว แต่ถ้าหากว่ามันมีการร้องขึ้นมาว่า บุคคลดังกล่าวกระทำผิดนะครับมีปัญหาในเรื่องเกี่ยวกับการทุจริตต่างๆเช่นอาจจะไปจัดเลี้ยงไปจ้างคนลงมาสมัครมีการจ่ายเงินเพื่อให้คนโหวตให้นะครับอันนั้นเนี่ยก็เป็นการสอบสวนที่อาจจะเกิดขึ้นภายหลัง และถ้าผิดนะกกต.ก็ให้ใบแดงได้นะครับแล้วก็ส่งศาลศาลก็ตัดสินว่าผิดก็พ้นจากตำแหน่งสวแล้วก็เลื่อนคนที่อยู่อันดับถัดไปขึ้นมาเพราะว่าในแต่ละกลุ่มอาชีพเนี่ย20 กลุ่มเนี่ย200 คนก็จริงนะฮะแต่ก็มีสำรองกลุ่มอาชีพละ5 คนยังมีสำรองอีก100 คนนะครับแล้วหลายคนก็บอกเอ๊ะถ้าสำรองหมดเลยนะโกงเงินเยอะแยะไปหมดเลยสำรองก็หมดบัญชีด้วยทำยังไง ในเรื่องนี้ก็เขียนไว้ชัดเจนครับว่าในกรณีที่หมดบัญชีเนี่ย ก็จะให้จำนวนของสมาชิกวุฒิสภาเนี่ยมีเท่ากับจำนวนที่มีอยู่ที่เหลืออยู่นั่นก็คือว่าเหลือเท่าไหร่ก็เหลือเท่านั้นแหละสภาก็จะมีจำนวนไม่ครบ200 คน
อืม
ไม่เป็นปัญหาครับ
ค่ะก็หมายความว่าอาจารย์มองว่าการเลือกสวก็ไม่น่าจะยืดเยื้อน่าจะเป็นไปตามไทม์ไลน์ หลายคนก็ไม่ต้องกังวลในเรื่องนี้
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ
ค่ะ ล่าสุดค่ะอาจารย์ค่ะเห็นสวเสรีท่านออกมาให้สัมภาษณ์บอกว่าแม้ว่าสวชุดเก่าเนี่ยหมดวาระแล้วแต่ก็ยังไม่หมดอำนาจยังสามารถที่จะเดินหน้าให้ความเห็นชอบหรือว่าเลือกเกี่ยวกับองค์กรอิสระได้ในส่วนนี้อาจารย์มองยังไงอะคะ
ถูกต้องครับ อำนาจของเขาต่างๆเนี่ย หน้าที่และอำนาจต่างๆเนี่ยยังเป็นเหมือนเดิมทุกอย่างไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับ สิ่งที่อาจจะลดไปเรื่องเดียวก็คืออำนาจในการเลือกนายกรัฐมนตรีนะครับ แต่ว่าไม่ใช่หมดวันนี้นะฮะไม่ใช่หมดวันที่10เป็นการหมดเมื่อ เขานับ5ปี จากการมีรัฐสภาชุดปัจจุบันชุดแรกตามรัฐธรรมนูญ ตอนนี้การมีรัฐสภาเนี่ยก็คือหมายความว่าต้องมี2สภา
อืม
ครบทั้งคู่ถูกไหมฮะดังนั้นสวมาก่อนและสสมาทีหลังสสเนี่ยมาวันที่24พฤษภาคมดังนั้นรัฐสภาชุดแรกเนี่ยเริ่มนับตั้งแต่วันที่24พฤษภา จากวันนี้
อืม
จนถึง23 พฤษภาคมเนี่ยถ้านายกมีอุบัติเหตุสวชุดนี้ยังมีอำนาจในการเลือกอยู่ครับ
ค่ะ อ๋อแล้วทีนี้มันก็เลยเกิดการตั้งคำถามค่ะว่าเนื่องจากการแบบให้ความเห็นชอบองค์กรอิสระเรื่องสำคัญๆเนี่ยคือมันก็มีความสำคัญเนาะแล้วมันควรหรือไม่ควรที่สวชุดเก่าชุดรักษาการเนี่ยจะให้ความเห็นชอบหรือว่าควรที่จะแบบรอชุดใหม่ดีกว่า
คือถ้ามันเข้ามาในจังหวะที่เขายังรักษาการอยู่นะฮะ ก็เป็นอำนาจเขาอะ แต่ก็แล้วแต่เขานะครับว่าเขาจะ
อืม
รอเรื่องไว้ก่อนโดยขอให้ชุดใหม่เป็นคนดำเนินการหรือเขาจะคิดว่า ก็เป็นความรับผิดชอบของเขาเขารับเงินเดือนแล้วเขาก็ต้องทำนะฮะอันนี้ก็เป็นเรื่องที่คิดแตกต่างกันได้นะครับ
อืม
แต่ถ้าถามผม
ค่ะ
ผมก็คิดว่า ถ้าวาระมันเข้ามาในจังหวะดังกล่าวนะครับ แล้วก็ยังอยู่ในช่วงที่เขายังมีอำนาจในการทำอยู่เนี่ยก็ทำไป เพียงแต่ว่าขออย่าให้ประเภทมารีบเร่งทำนะฮะไหนๆจะออกแล้วโอ้รีบ ระบายกันนะฮะรีบที่จะดำเนินการกันนะโดยน่าเกลียดอย่างเงี้ยก็คงอาจจะไม่ค่อยเหมาะสมคือขอให้ทำให้เป็นปกติอันนี้ดีที่สุดครับคือว่าถ้ามันจังหวะมันเข้ามาพอดี ก็ว่าไปตามนั้นแต่ก็ไม่ใช่เร่งรีบจนน่าเกลียด ยกตัวอย่างของการเร่งรีบจนน่าเกลียดเนี่ย
อืม
ผมเล่าให้ฟังว่าอย่างในสมัยที่เป็นสนช.คือสภานิติบัญญัติ ตอนนั้นเนี่ยเรามีการเลือก ตั้งไปแล้วด้วยซ้ำนะฮะคือเลือกตั้งสสเนี่ยวันที่24มีนาคมนะครับ ปี62นะครับ ปรากฏว่าเลือกไปแล้วนะครับ วันประมาณเดือนเมษายนเนี่ยซึ่งเขายังไม่มีการประกาศสสเนี่ยก็ระบายกฎหมายออกเต็มที่เลยครับระบายคืออะไรหมายความว่ากฎหมายที่ค้างอยู่ในสภาเนี่ย ก็เร่งรีบพิจารณากันอย่างเต็มที่ บางวันเนี่ยผมดูราชกิจจานะบางวันกฎหมายสำคัญออกวันเดียว10ฉบับก็มีนะครับอันนี้ก็อาจจะดูเกินเลยไปนิดหนึ่งนะแต่ว่าเขาอาจจะบอกว่าแหมก็เป็นความรับผิดชอบของเขานะเขาก็ต้องรีบทำงานให้เต็มที่อย่างนี้เป็นต้นนะฮะ
อืม ค่ะ
อันนี้ก็แล้วแต่มุมมองมองได้สองมุมครับ
ค่ะอาจารย์ค่ะอยากจะให้อาจารย์ช่วยให้ความรู้หน่อยว่าถ้าสมมุติว่าสวชุดรักษาการเนี่ยยังรักษาการนานเขาจะสามารถมีอำนาจในการให้ความเห็นชอบในเรื่องสำคัญๆอะไรได้บ้างคะ
คืออย่างที่หนึ่งเนี่ยก็คือเรื่องของกฎหมายนะครับ กฎหมายที่ผ่านสภาผู้แทนราษฎรแล้วเนี่ยจะมาเข้าการพิจารณาของสวต่อ แล้วก็มีกรอบเวลาในการพิจารณา60วันนะครับ อันนี้ผมก็คิดว่าถ้ามันจังหวะที่มันเข้ามาพอดี ก็เดินเรื่องต่อไปนะก็ทำหน้าที่ในเรื่องพวกนี้ต่อไป อย่างที่สองเนี่ย ถ้ามันมีเรื่องของการ แก้ไข รัฐธรรมนูญเข้ามานะครับในจังหวะดังกล่าว นะก็เป็นหน้าที่เขาเหมือนกันที่อาจจะต้องโหวตในวาระที่1นะว่าอาจจะต้องให้ความเห็นชอบด้วยร่วมกันนะครับเพราะว่าถ้าเป็นกฎหมายสำคัญเนี่ย กฎหมายบางประเภทนะฮะรัฐธรรมนูญกฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญแล้วก็กฎหมายที่เป็น เรื่องเกี่ยวกับ ที่กำหนดไว้ในรัฐธรรมนูญนะฮะว่าเรื่องใดจะต้องเข้า2สภาเนี่ยก็จะเข้าพร้อมๆกันทีเดียว2สภาเขาก็ต้องให้ความเห็นชอบด้วยนะครับในวาระ1นะฮะแล้วก็อาจจะมีตั้งกรรมาธิการร่วมในวาระ2นะฮะแล้วก็ต้องมีการให้ความชอบวาระ3ด้วยแล้วถ้าเป็นรัฐธรรมนูญเนี่ย เงื่อนไขก็ซับซ้อนกันนั้นอีกนะครับว่าวาระที่1และวาระ3เนี่ยต้องมีเสียงเห็นชอบไม่น้อยกว่า1ใน3นะครับ หรือถ้าในกรณีของถ้ามีเรื่องของการให้ความเห็นชอบองค์กรอิสระต่างๆเข้ามาในจังหวะนี้พอดี
ค่ะ
จะเป็นกกต.ปปช.นะครับผู้ตรวจการแผ่นดินนะฮะคณะกรรมการตรวจเงินแผ่นดินกรรมการสิทธิ์นะฮะแล้วก็อาจจะเป็นองค์กรอื่นๆที่กฎหมายเขาเขียนว่าจะต้องผ่านวุฒิสภาเช่นกสทช.
ศาลปกครองนี้เป็นต้นนะฮะ ก็ต้องมาเข้าวุฒิสภาด้วยครับ
ค่ะ อาจารย์ค่ะจะมีโอกาสไหมคะในการที่จะไปยื่นศาลเพื่อที่จะขออำนาจให้มีอำนาจในการเลือกนายกอีกครั้งถ้าสมมุติว่ามันเกิดอุบัติเหตุทางการเมือง
ทำไม่ได้ครับทำไม่ได้ทำไม่ได้เด็ดขาดเพราะว่ามันอยู่ใน
อืม
คุณต้องแก้รัฐธรรมนูญ นะครับคุณทำไม่ได้
อ๋อค่ะ
อาจไม่อำนาจเหนือรัฐธรรมนูญนะครับเพราะนั้นไม่ต้องเป็นห่วงนะครับว่าเขาจะไปขออำนาจในการที่จะเลือกนายก คืออำนาจในการเลือกนายกเนี่ยผมเข้าใจว่าวันสุดท้ายน่าจะเป็นวันที่23พฤษภาคม นะครับ คือให้นับจากการ
ก็
ครบ5ปีจากการมีรัฐสภาชุดปัจจุบันครับ
ค่ะก็คือหลังพ้นจากวันที่23ไปเนี่ยต่อให้สมมุติว่ามีอุบัติเหตุทางการเมืองสวชุดรักษาการก็ไม่สามารถที่จะไปยื่นศาลเพื่อขอให้ตัวเองยังมีอำนาจในการเลือกนายกได้ไม่มีหนทางนั้นอย่างแน่นอนถูกต้องไหมคะ
ไม่มีครับไม่มีครับศาลอยู่รัฐธรรมนูญไม่ได้ครับรัฐธรรมนูญเขียนไว้ว่าในบทเฉพาะกาลเนี่ยภายใน5ปีแรกของการมีรัฐสภา
อืม ค่ะ
ชุดปัจจุบัน ตามรัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบัน
อืมค่ะอาจารย์คะแล้วในกรณีที่ทางพรรคก้าวไกลหรือว่าคณะก้าวหน้าค่ะที่ออกมาเคลื่อนไหวเชิญชวนให้คนไปลงสมัครสวแล้วก็ถูกโจมตีว่าเหมือนกับว่าพยายามฮั้วให้มีสวสีส้มอาจารย์มองเรื่องนี้ยังไงบ้างคะ
คือการรณรงค์เป็นไปได้ไม่ผิด นะครับกกต.ก็พูดเองว่าไม่ผิด แล้วก็ผมเปิดดูกฎหมายก็ไม่มีกฎหมายไหนที่บอกว่าการรณรงค์เป็นสิ่งที่ผิด นะการจะไปบอกคนใครต่อใครช่วยกันไปสมัครเยอะๆเนี่ย มันก็เป็นสิ่งที่ดีด้วยซ้ำ เพราะว่าถ้าว่าคนสมัครเยอะเนี่ยก็อาจจะทำให้กระบวนการในการฮั้วกัน การไปจ้างวานคนมาสมัครเพื่อจะให้เลือกใครต่อใครเนี่ย มันก็ทำได้ยากมากขึ้นถ้าคนสมัครเยอะๆ ก็เป็นสิ่งที่ควรจะส่งเสริม นะฮะส่งเสริมให้คนทุกคนสื่อทุกสื่อ
อืม
นะฮะคนที่เป็นอินฟลูเอนเซอร์ทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยช่วยกันบอกนะครับให้คนไปสมัครมาสมัครกันเยอะๆนะครับนี่คือสิ่งที่ควรจะกระทำ แต่ว่าถ้าเลยล้ำเส้นไปกว่านั้นเช่นสมัครเยอะๆนะแล้วเลือกพวกเรานะ สมัครเยอะๆนะเลือกคนสีนู้นสีนี้นะอันนั้นเนี่ยถือเป็นการที่จะใช้สื่อในการโน้มน้าวจูงใจ
อืม
ในการที่จะไปหาเสียงให้กับ ให้เรียกว่าช่วยในการแนะนำตัวแล้วกันหาคะแนนเสียงให้กับผู้สมัครสวบางคน
ค่ะ
ซึ่งคนซึ่งจะ มีสิทธิ์ในการที่จะไปช่วยแนะนำตัวเนี่ยก็คือเจ้าตัวสามีภรรยาแล้วก็ผู้ช่วยแนะนำตัวเท่านั้นเองครับคุณไม่เกี่ยวคุณก็ทำไม่ได้ครับ
อืมอาจารย์คะทั้งหมดทั้งมวลนี้อยากให้อาจารย์ช่วยสรุปสั้นๆเป็นไล่ๆหลักๆมาหน่อยว่า ควรที่จะต้องแก้ระเบียบกกตเกี่ยวกับการเลือกสวในประเด็นไหนบ้างเรื่องหลักๆที่อาจารย์เห็นว่าควรต้องแก้ไข
คือการไปตีกรอบนะครับว่าจะต้องแนะนำตัว ระหว่างผู้สมัครด้วยกันเนี่ย ในทางปฏิบัติมันเป็นไปไม่ได้เลย เพราะเราจะไม่รู้จักผู้สมัครเราจะไม่รู้ว่าผู้สมัครคือใครอยู่ที่ไหน นะฮะแม้กระทั่งสมัครเสร็จแล้วก็ตามนะ เราก็เห็นแค่ชื่อผู้สมัครด้วยกันแต่เราจะไม่รู้เลยครับว่าคนคนนี้บ้านเลขที่เท่าไหร่ หรือว่า มีเบอร์โทรศัพท์อะไรไลน์อะไรเพราะฉะนั้นการแนะนำตัวระหว่างผู้สมัครด้วยกันเนี่ย ต้องบอกว่าเป็นการเขียนระเบียบซึ่งเป็นไปไม่ได้ในทางปฏิบัติ ดังนั้นทางออกทางแก้ควรเป็นยังไงก็อย่าไป เอาจริงเอาจังกับเรื่องนี้ ก็บอกว่าสามารถเปิดแนะนำตัวต่อสาธารณะได้ แล้วเมื่อเขาแนะนำตัวต่อสาธารณะเนี่ย จะเป็นผ่าน Facebook ผ่านออนไลน์ต่างๆของเขาเท่าที่เขามีสื่อที่สามารถทำได้นะครับ มันก็ไปสู่ผู้สมัครด้วยกันเอง ได้เพราะผู้สมัครก็จะอยู่ในกลุ่มประชาชนเขาก็จะเห็นรายละเอียดต่างๆแล้วก็ในขณะเดียวกันนะฮะประชาชนเองก็สามารถช่วยกันตรวจสอบได้ ว่าการที่คนคนนี้นะครับประกาศตัวว่าสมัครแล้วก็บอกคุณสมบัติของตัวเองว่าเชี่ยวชาญนู้นเชี่ยวชาญนี้เนี่ยประชาชนก็ช่วยตรวจสอบได้ว่าจริงไม่จริงนะฮะการที่ประชาชนวิพากษ์วิจารณ์เนี่ยบางครั้งก็อาจจะไปถึงหูผู้เลือกด้วยกัน ผู้สมัครที่เป็นผู้เลือกด้วยกันเขาก็อาศัยเป็นเกณฑ์ในการที่จะคิดในการตัดสินใจนะครับอันนี้ก็เป็นส่วนที่หนึ่งที่ผมคิดว่าควรจะต้องเปิดกว้างในแง่ของระเบียบแนะนำตัวว่า เอาคำว่าระหว่างผู้สมัครด้วยกันออกไปนะครับนี่คืออย่างแรก อย่างที่สองเนี่ยในเรื่องของการที่ห้ามสื่อ นะห้ามให้สัมภาษณ์ต่อสื่อห้ามแนะนำตัวผ่านสื่อเนี่ย ผมว่าก็ดูแล้วก็จะทำให้เหมือนกับมันเงียบเกินไปสื่อเองก็ไม่สามารถมาสัมภาษณ์ใครได้เลยมันก็จะเท่ากับว่าไอ้บรรยากาศที่เราเคยเห็นตอนเลือกสสเนี่ยเชิญคนมาให้ความเห็นดูวิสัยทัศน์นะเชิญคนมาดีเบตกันเพื่อจะดูว่าใครเป็นอย่างไรบ้างเนี่ยมันก็จะไม่เกิดขึ้นมันก็จะเป็นการที่ เป็นบรรยากาศของความเงียบๆแล้วก็เลือกภายใต้ข้อมูลที่จำกัดนะครับอันนี้ก็ผมก็คิดว่าควรจะต้องเอาเรื่องนี้ออกไปเช่นเดียวกันครับ
ค่ะ อาจารย์คะ รอบนี้อาจารย์ลงสมัครสวไหมคะ
ยังไม่ตัดสินใจกันแล้วกันนะอย่าเพราะว่าการที่ผมพูดว่าผมจะลงเนี่ยเดี๋ยวกลายเป็นการแนะนำตัวออกสื่ออีกนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คือบอกว่ายังไม่ตัดสินใจแล้วกันนะถึงเวลาก็จะรู้ว่าตัดสินใจหรือไม่ครับเอางี้แล้วกันนะครับ
อืม อืม โอเคค่ะ คำถามสุดท้ายค่ะอาจารย์ค่ะ ช่วงสุดท้ายแล้ว อาจารย์คาดหวังอยากจะเห็นหน้าตาของสวชุดใหม่เป็นหน้าตาแบบไหนคะ
ขอเป็นอิสระก็พอครับ เรื่องของความรู้ความเชี่ยวชาญทางกฎหมายอาจจะไม่จำเป็น
อืม
แต่ถ้ามีความเป็นกลุ่มอาชีพต่างๆก็เป็นสิ่งที่ดีเพราะท่านจะรู้ปัญหาของแต่ละกลุ่มอาชีพว่าเขามีปัญหาต่างๆอย่างไรนะครับ
ค่ะ อืม
หลักๆคือท่านนี้ อิสระ มีความเป็นตัวแทนกลุ่มอาชีพ นะครับเรื่องกฎหมายเรื่อง การทำงานในสภาไม่จำเป็นต้องรู้มากมายหรอกครับเดี๋ยวไปเรียนรู้กันนะครับแล้วก็อาจจะขอให้มีจุดยืนที่เป็นตัวของตัวเอง คนจะมาโน้มน้าวจูงใจ เสนอประโยชน์ต่างๆเนี่ย ก็มีความเรียกว่าเข้มแข็งเพียงพอที่จะต้านทานนะเรียกว่ามีภูมิคุ้มกันในการต้านทานการเสนอประโยชน์ต่างๆของกลุ่มต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้นในภายภาคหน้าได้ เพราะว่าสมมตินะครับว่า ท่านเป็นสวไปแล้ว แล้วจำเป็นจะต้องมีการลงคะแนนเสียงอะไรในบางเรื่อง และถ้าเป็นเรื่องของผลประโยชน์เกิดขึ้นเนี่ยผมก็เชื่อครับว่าจะมีคนวิ่งเข้าหาท่านเพื่อไปเสนอประโยชน์อะไรบางอย่างนะครับหรือแม้กระทั่งว่าสมมตินะครับว่าฝ่ายการเมืองต้องการสวจำนวนหนึ่งอยู่ในมือก็อาจจะเสนอการจัดตั้งกลุ่มจัดตั้งเป็นก๊วนเป็นมุ้งอะไรขึ้นมาใช่ไหมฮะเพื่อที่จะให้มาอยู่ในพวกเดียวกันแล้วก็เสนอประโยชน์บางอย่างให้เช่นอาจจะมีค่าตอบแทนเป็นรายเดือนบ้างอะไรบ้างทำนองแบบนี้เพราะนั้นคนเป็นสวเนี่ยต้องมีภูมิคุ้มกันที่เข้มแข็งนั่นก็คือว่าใครมาเสนออะไรก็แล้วแต่เนี่ยก็ต้องไม่รับก็ต้องไม่สนใจแล้วก็ยืนอยู่บนความคิดเห็นที่เป็นอิสระของตัวเองอันนี้ดีที่สุดนะครับหวังว่าจะเกิดสิ่งนี้เกิดขึ้นกับบ้านเมืองครับ
ค่ะ วันนี้ค่ะต้องขอบคุณอาจารย์สมชัยมากเลยนะคะที่ให้เกียรติมาร่วมพูดคุยเกี่ยวกับการเลือกสวกับรายการอยากมีเรื่องคุยของเรานะคะซึ่งอาจารย์ก็ให้คำแนะนำว่าอยากจะให้กกตเนี่ยแก้ระเบียบการเลือกสวหลักๆเลยก็จะเป็นเรื่องของการแนะนำตัวเนาะต้องอยากให้แบบเปิดกว้างมากยิ่งขึ้นรวมถึงให้ผู้สมัครเนี่ยสามารถให้สัมภาษณ์สื่อมวลชนได้เพื่อที่จะได้แสดงแนวคิดไม่ให้การเลือกสวเนี่ยเงียบเกินไปนะคะแล้วก็ประเด็นสำคัญเลยหลายท่านอาจจะกังวลว่าเอ๊ะถ้าสวชุดรักษาการยังรักษาการนานเนี่ยจะมีอำนาจในการเลือกอะไรสำคัญๆอย่างเช่นอำนาจในการเลือกนายกหรือเปล่ากังวลว่าจะมีคนไปยื่นศาลขอให้มีอำนาจไหมซึ่งอาจารย์สมชัยก็บอกอย่างชัดเจนว่ามันไม่มีทางเป็นไปได้นะคะรัฐธรรมนูญกำหนดไว้แล้วนะคะว่าหลังจากพ้นวันที่ 23 พฤษภาคมนะคะก็จะไม่มีอำนาจในการเลือกนายกแล้วแต่ว่าอำนาจในการเขาเรียกว่าอะไรให้ความเห็นชอบเกี่ยวกับการแก้ไขรัฐธรรมนูญหรืออะไรเงี้ยที่เป็นอำนาจของเขาก็ยังสามารถทำได้ตามหน้าที่นะคะวันนี้ต้องขอบคุณอาจารย์สมชัยมากเลยค่ะที่ให้เกียรติมาพูดคุยกับรายการเราขอบคุณมากค่ะ
ยินดีครับสวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณท่านผู้ชมด้วยนะคะที่ติดตามวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ